อะไรนะครับ
หนึ่งผัก
ให้หาใหม่
ฮะ
เสียกินดูให้หาใหม่
หนึ่งผัก มีคั่วพริกไปด้วย
เสียกินดูให้หาใหม่
ครับครับครับอืม
น้องอยากสวย
ผักอันนั้นไม่ต้องเอาลงเยอะนะ
ผักอันนี้เหรอ
เอาเอาตัวแก่ๆลง
ไม่รู้จักแล้ว
เอาลงไว้
เอา เดี๋ยว
นึ่งปลานะคะทุกคน นึ่งปลาตำแจ่ว
จะรู้
ปลาร้าดิบปลาร้าสิบดิบ
จะรู้ให้หามั่ง
ครับเดี๋ยวก่อนลูก
จะรู้ให้หามั่งจ้ะ
อันไหนแก่
นั่นแหละตัวใหญ่ๆนั่นแหละ เอออ่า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 เอาโอเคคนอยากให้ถ่ายโอ้รถอะไรอ่ะ
คุณหมอ
รถคุณหมอโอเค อ่ะ อ่ะ บูบาบบูบาบ เอาปลาลง
ๆเดี๋ยว สักหน่อยก่อน
อ่ะนึ่งมาสักพักแล้วเดี๋ยวเราเอาปลาใส่ ปลาใส่เลยให้ผักสุกก่อน ไหนดูปลา ปลา ปลานิล ปลานิลโลละร้อย
ปลาขึ้นหมดแล้ว อะไรก็ขึ้นหมดเลย
พ่อครัว เราไม่มีใบยี่ตู่ใส่เนาะ <laughs> เหม็นข้าวไม่เอา
ใส่ไหม
อ่าเดี๋ยวเราปิดฝาไว้สักพักนะคะเดี๋ยวพามาดู ปลากันสุกยังเปิดดิ ว้าวสุกแล้ว ดูดิ เน้นๆเลยมากินด้วยกันนะคะทุกคน หนึ่งปลาหนึ่งปลาของเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาปลาออกก่อนเอาปลาออกไว้แถบนึง
โอ้ยปลาลิ
เอาช้อนอัฐพีตักเอา ถนัดบนนะ
โอ้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวกินข้าวกับยายนะทุกคน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว หนึ่งปลาตำแจ่ว ตำแจ่วเอ่อปลาร้า ปลาร้าเป็นตัว หนึ่งผักนานๆได้ทำ มีแต่ผักไม่มีผักใบเขียวเลย
เออผักนึ่งเนาะ
มามีเห็ดด้วย
เหนือใช่แม่มาเปล่า
โอ้นั่นนะนึ่งปลาโลนึง หอม เอาผักลงมาฝั่งนี้ด้วยนะ โอเค แล้วมีต้มปลาด้วยนะคะทุกคน ต้มยำปลานิล ปลานิลเอ่อ โลละร้อย อ่ะโอเค อืมมากินกับยายนะทุกคนน่ากินไหม น่ากินไหมคะ เอาไป ไป ไปเลย โอ้ยเนาะกล้อง โอ้แม่เปิดเอาอันล่มมา มีข้าวเหนียววันนี้นึ่งข้าวเหนียวด้วยนะคะ อืม อืมอืมอืมอาจจะเปิดข้าวเหรอเคเคเค